สวัสดีครับผมเช้ามื้อนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับ 2568 นี่ครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกรินครับ นี่ก็พอซุ่มๆ อยู่ครับ ตกรินมาห้ำดอกบักม่วงครับ ตกแนวนี้ก็สิเฮ็ดให้ มาเอกมา นี่ครับ เฮ็ดให้หญ้าเริ่มเขียวขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะหญ้าบ่ตาย ตอนนี้ก็สภาพก็ครึ้มอยู่นะครับ ครึ้ม <laughs> นี่ครึ้มอยู่ นี่ครับฝนตามตกในรอบ โอ้ย บ่ได้ 4 เดือนครับ แต่ก็บ่ได้จนน้ำไหลมันแล้วครับ พอได้ให้ดอกบักม่วงมันจับแล้วมั้งครับ นี่คือฤดูกาลมัน โอ้ หม่องนี้ ปีนี้ต้องปิดไว้นะ บ่ซั้นปลาออกนี่แน่นอน ปีนี้ ปลาออกจากสาหม่องนี้แน่นอนนี่ นี่ครับ ฝนตกใหม่แล้วนี่ปลา มา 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 นี่ครับ ห้ำดอกมะม่วงครับ วะ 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 นี่ครับ เดี๋ยวปล่อยทีมงานเข้าไปหม่องเก่าครับ เหมือนเดิม โอ้ จากสภาพแห้งแล้ง ถืกฝนหน่อยหนึ่งกับหญ้าก็เริ่มมีเห็นเขียวๆ นิดนึงเลย แต่ว่าก็เกิดได้บ่โดนหรอกครับ เดี๋ยวก็ฮ้อนอีก ตอนหลังจากนี้คิดว่าน่าสิบ่เกินเดือนก็สิตกอีกแล้วครับฝน แต่ว่าอาจสิเป็นพายุแล้วครับต่อไป บักม่วงจับแล้วก็สิเป็นหน่วยเป็นหยังจักหน่อยนี่ก็ห่วยลองนะครับ พายุฝนนะครับบัดนี้ นี่ ตอนนี้น้ำก็จากข้างล่างครับ เดี๋ยวสิ สูบบ่อนี่ครับบัดนี้ คิดว่าบ่เกินเดือนนะน่าจะเบิดนะครับ นี่บ่อนี้นะครับ บ่อที่สองครับ บ่อแรกอยู่ข้างล่างนะครับบ่อแรกอยู่ข้างล่าง อยู่เรื่องข้างล่างนี่เบิดแล้วนะครับ หาปลาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปบ่อนี่คิดว่าบ่เกินเดือนก็สิ เต็มที่ก็สิกลางเดือนมีนานี่นะมั้ง นี่ครับเต็มที่กลางเดือนมีนาแต่ว่าบ่อนั้น ถ้าบ่ออีหลีก็สิสูบอยู่นะครับ บ่อนั้นก็เหลือประมาณสัก2 เมตร นี่ครับภารกิจเช้านี้นะครับ ตามติดชีวิตเอกมงคลเหมือนเดิมครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม